มันเป็นช่วง Sales Season Paris นะคะ ซึ่งที่ช่วงที่ตุนมาก็คือจังหวะดีมาก ง่วงมากเลย <laughs> เฮ้ย ต้องโดนแล้วล่ะ
Klappa takten alla var. Full fest, full fest hela dagen. Vete, mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen.
มือแข็งหมดแล้วนะคะ 3 สถานี นั่งมา 3 สถานี โดยใช้บัตรนี้จากทึงทึง โรงแรมที่ตูนอยู่อ่ะก็คืออยู่ใจกลางในปารีสนะคะ เลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกับ museum นะคะ Louvre Museum ก็เดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว ก็สะดวกดีนะอยู่ตรงนี้ <laughs> สวยมาก อยากถ่ายทุกมุม เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารฝรั่งเศสกันนะคะวันนี้ มาถึงวันแรกก็จัดอาหารฝรั่งเศสเลย เท่าที่สังเกตนะคือนอกตัวเมืองปารีสใช่ไหมคะ ก็ยังเห็นเขาใส่มาสนะ wear mask outside Paris
Nowadays.
เกือบทุกคนนะจะใส่มาสใส่หน้ากากนะคะ แต่พอเข้ามาในตรงใจกลางเมืองตรงปารีสแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่กันแล้วนะ 50-50 เขาเดินแล้วก็เดินตามเขานะคะ
Crepe smells good.
ไทยคลาสสิก นี่ออกเป็นเหมือน Asian street เลยอะใช่ไหม มีร้านอาหารไทย อาหารเกาหลี
International.
แดดแรงมากจ้าแม่ ไหนดูสิ ถั่วเลนทิลเหรอ เละเนี่ย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ตุนก็อยู่ที่ร้านอาหารฝรั่งเศสนะคะ แต่คือเลือกอาหารนานมาก เพราะว่าเราต้องดูเมนูใช่ไหมคะ แล้วซึ่งเมนูเป็นเมนูภาษาฝรั่งเศส แล้วคนที่พามาเขาไม่บอกว่ามันมีเมนูแบบสแกนเป็นภาษาอังกฤษได้ เราดูกันอยู่ประมาณน่าจะ 20 นาทีได้ จนพนักงานอีกคนหนึ่งมาบอกว่า เธอสามารถสแกนเมนูภาษาอังกฤษได้นะ แบบปึ้งปึ้งไม่บอกกูตั้งแต่แรกวะ ก็เลยสแกนเมนูภาษาอังกฤษนั่นแหละ คือหิวจนโมโหหิวและจนหายหิวแล้วค่ะ เมื่อกี้คือกิน appetizer ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ main course Thank you. อันนี้คือเมนูของตูนนะคะ นี่นะ อันนี้คือของวิกเตอร์ รอขนมมา เดี๋ยวกินของหวานกันก่อน พอกินของหวานกันเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปเดินช้อปปิ้งกันค่ะ วันแรกเนาะ เราก็ไปช้อปปิ้งกันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง Sales Season Paris นะคะ ซึ่งที่ช่วงที่ตุนมาก็คือจังหวะดีมาก เดี๋ยวดูนะว่าจะลดราคาขนาดไหน กระเป๋าแหกไม่แหกเดี๋ยวรอดูนะคะ อันนี้คือที่สุด ต้องลอง กินไม่ได้ก็จะกิน เพราะว่ากินนมวัวไม่ได้ แต่มาแล้วอะเนอะมันก็ต้องกินใช่ไหมไม่เป็นไรเราพกยามาเยอะ บ้าบอ ดี อิ่มแล้วนะคะ <laughs> ทั้งอิ่มทั้งหนาว เมื่อกี้ที่กินไปนะคะ ก็ประมาณ 70 ยูโร 120 เหรียญ Singapore ถ้าไทยบาทก็ตีไปประมาณ 3,000 <laughs> ตีหลายค่าเงินมาก So this เฮ้ยรองเท้าบูทสวยอ่ะ กิโกกิโกเข้าก่อนดีกว่าปะตอนนี้ที่ฝรั่งเศสนะคะ 5:30แต่คือถ้าที่ Singapore อ่ะก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเนาะซึ่งง่วง แต่แบบด้วยความอยากช้อปปิ้งไง วันแรกเราต้องทำแต้มก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วง sale season ของ Paris นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราต้องทำแต้มไปดูก่อนช้อปปิ้งก่อนค่ะ เซลนะคะ ไปไหมล่ะคะ Let's go.
12 13.
Ah.
Purple. 34 เอ้ย my size 10 ยูโร เฮ้ย ต้องโดนแล้วล่ะ
Sunflower?
10 เหรียญนะคะ เอ้ย 10 ยูโร 10 ยูโร 400 บาท ออกมาแล้วนะคะ จากการช้อปปิ้ง รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วคือง่วงมากแล้วก็เพลียมาก เพราะว่าบนเครื่องก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยช็อปวันอื่นอีก เรายังอยู่ที่นี่อีกหลายวัน รีบกลับไปนอนแล้วค่ะง่วงมากเลย ตอนนี้ก็ วันที่2แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายรูปกัน แต่ก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวจะไปหาอาหารเช้ากินกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศอยู่ที่ 8 องศา ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่หนาวมากนะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราใส่มาหลายชั้นวันนี้ <laughs> จากโรงแรมเดินไปร้านอาหารกี่นาทีที่ร้าน Oh, sorry. How many minutes from hotel to the restaurant? 4 minutes. Okay. พูดภาษาไทยไปเลย ลืมไป <laughs> กะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าๆอ่ะจะตื่นเร็วเหมือนเดิม จริงๆก็ตื่นเร็วอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเหมือนยังปรับเวลาไม่ได้ แต่ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะปรับได้แล้วกะว่าสักประมาณ8โมงพอเริ่มมีแสงอ่ะอยากจะมาถ่ายรูปบนถนน เพราะว่าคนน่าจะยังไม่ออกมา เหมือนตุนเคยดูรีวิวอะเนาะเขาบอกว่าประมาณช่วง8โมง9โมงอ่ะถนนโล่งยังไม่มีคนถ่ายรูปสวย ยืนอ่านเหมือนเข้าใจ ภาษาฝรั่งเศสล้วนๆไป Let's go inside. หิวแล้ว Hello, bonjour.
Two people.
Okay. Okay. Thank you.
Thank you.
And if you want some water, there's water here.
Okay, thank you so much. I have orange juices. <laughs> So cute.
ตอนนี้ตุนก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะคะ อาหารเช้า เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่ Louvre Museum นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะชิลๆก็ดูว่าตุนจะไปไหนกันบ้างนะคะ เพราะว่านี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนกันบ้างกะว่าไปถ่ายรูป แล้วตกตอนเย็นๆก็จะไปเดินช้อปปิ้ง พอช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บตอนเย็นๆค่ำๆก็ไปนั่งหาอะไรทานกัน เดี๋ยวตามตุนไปว่าตุนจะทำอะไรบ้างในวันนี้วันที่2ใน Paris นะคะ อร่อยไหม Raining? Oh yes, raining. แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วหนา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 ว
20 euro. 36.
8 ยูโร เป็นการหลบฝนที่ถูกต้องที่สุด อยู่ใจกลางเมืองมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ คือไปไหนมาไหนสะดวก แหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหารอะไรเงี้ย มันก็สะดวกดี แต่ก็บางทีก็สะดวกไปเนาะ เดินเข้าเดินออกหลายร้านละ มือแข็งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ตุนก็มาอยู่ที่ Louvre Museum แล้วนะคะ อยู่ข้างหน้าตุนนี่เอง นี่กำลังจะเดินไป โอ้โห ปากยังแบบแข็งอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ Louvre Museum แล้วนะคะ เราจะไปถ่ายตรงจุดแลนด์มาร์คข้างหน้านี่ค่ะ เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน Are you cold?
Yeah, my hair is freezing.
Wow. Cool. หิวข้าว ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนวันนี้ไม่ไปไอเฟลแล้วเราค่อยไปวันอื่น ก็เดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากกินข้าวเนี่ยตูนจะไปไหนต่อ เดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนแผนอีก เอาเป็นว่าตามตูนมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าตูนจะพาไปไหน แต่ตอนนี้กินข้าวก่อนนะ กินเสร็จแล้วนะคะ คือตูนอะสั่งเป็น cheese platter กับแฮมนะคะ แล้วประเด็นคืออยากกินมาก แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองอะกินเหมือนนมวัวอะไรพวกชีสนมอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ แต่อยากกินก็เลยสั่งมา ซึ่งกินไปได้นิดเดียวไม่ไหวอะ คืออาการมันมาเนาะ เสียดายมากอะเลยแบบถามวิกเตอร์สามารถแพ็คกลับบ้านได้ไหมวะ <laughs> เสียดายอะเดี๋ยวดูนะ เหลือเนี่ย มันจะเหลือเท่านี้เหลือเยอะมาก คือจริงๆตูนอะเป็นคนชอบกินชีสมากเลยนะ คือแต่ไหนแต่ไรคือชอบมากกินชีสเล่น กินกับไวน์อะไรเงี้ย แต่คือแบบด้วยความตอนเนี้ยมันกลายเป็นคนแพ้ชีสแพ้นม แพ้อะไรพวกนี้ไปแล้วก็เลยกินไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ไหวบอกไม่ไหวค่ะวันนี้ฝืนไม่ได้เนาะ
อีกจุดถ่ายรูปนะทุกคนที่ไม่ว่าใครมาปารีสก็ต้องไม่พลาดและตูนก็ไม่พลาดจ้า ก็คือที่นี่เลย Palais Royal นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ Louvre Museum มากๆ อย่าลืมนะมาแล้วต้องถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆกลับไปนะคะ
Yeah.
จะไปที่ถนนชองเซลิเซ่กันนะคะ เนี่ยถึงละ นั่งมาประมาณ 3 สถานีมาให้น้อง3 สถานีก็ถึงแล้วจาก Louvre Museum นะคะ ถึงแล้วค่ะ ไปค่ะ Salty salty นี่แปลว่าเค็มมาเหรอ <laughs> โอเค sortie ที่แปลว่าทางออกนะคะ ไม่ได้แปลว่าเค็ม <laughs> โอเค like Longchamp นะ Longchamp is a Champs-Élysées ก็นั่นแหละค่ะทุกคน คือเราใช้บัตรอันนี้นะคะ ซึ่ง 10 ปี มายุโรปอีก ไม่ใช่ยุโรป มาฝรั่งเศสอีก ก็คือใช้บัตรนี้ได้เลย รถไฟ รถบัส ก็คือใช้บัตรอันนี้ได้เลย ก็คือ top up เอาในแอปพลิเคชันนะคะ ท่าแรมเราก็ถึงแล้วนะคะถนนชองเซลิเซ่ จริงๆ เมื่อกี้คือตัดสินใจกันอยู่ว่า เฮ้ จะกลับโรงแรมดี หรือว่าเราจะไปเดินช้อปปิ้งกันต่ออีกนิดนึงดีนะ คือเพราะว่าง่วง <laughs> คือง่วงจริงๆ เพราะว่าเราก็ยังปรับเวลาไม่ได้นะ มันเพิ่งวันที่2อะนะทุกคน คือถ้าเป็นที่ Singapore ตอนนี้ก็ประมาณตี 1แล้วอะก็ง่วง ก็เลยแบบ จะนอน หรือว่าจะช้อปปิ้งดีวะ ใจมันเรียกร้อง เราก็ต้องเข้าเมืองตาหลิ่วแล้วก็ต้องหลิ่วตาตามนะคะ เขายังไม่นอนเราก็ไม่นอนค่ะ เดี๋ยว plan พรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้รู้กันในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าตูนเองก็ยังไม่มั่นใจว่า จะไปตาม plan ที่วางไว้หรือเปล่านะคะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ อยู่ย่านนี้แล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่แล้วเนาะ แต่เมื่อกี้คือหนาวมาก นี่นะคะก็คือถนน ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งเนาะที่ใครๆหลายคนก็รู้จักกันนะคะ ถนนชองเซลิเซ่ถ้ามาฝรั่งเศสมาปารีสเนาะ
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Everyday words seem turn into love song.
Four piece for €13. Okay, can I have four piece?
And passion fruits, rose, raspberry, and lychee.
Okay, that's it. Thank you. ชิ้นละ100 4ชิ้น400ได้มาแล้วนะคะ
L'Occitane and Pure Hermes. This is the macaron shop.
Cute มากเลย มีเฉพาะใน Paris หรือเปล่าที่หลัง It's only Paris have a L'Occitane Cafe like this. Only Paris. มันมีหลายรสมากเลยนะ ก็คือเลือกไม่ถูก ก็เลยถามเขาว่าอันไหนมีอันไหนแนะนำ เขาก็แนะนำมา แล้วก็เอาตามที่เขาแนะนำไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะแวะที่ลาฟาเยสดูของอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อน้ำซื้อขนม แล้วก็กลับโรงแรมค่ะ แอลกอฮอล์เหรอ โอเค ไฟม่วงเท่าไหร่ครับผม
Discount purple color is
35% โอเค งั้นเราตามล่าหาสีแดงและสีเหลือง 65% ตอนนี้คืออยากได้ครีมมาก เฮ้ย เหมือนจะใช่ ไม่ได้กิน น่ารักจัง
3%.
โอ้ยน่ารัก 795 ยูโร ตาดีเลยเฉียบ
Hmm.
เอาไหมคะ Balenciaga นะคะ
อ๋อ
สวยเลยอ่ะ
อืม
What the price? โหหนักเลยอ่ะ สินค้าเยอะมากนะคะ
Okay, thank you.
Thank you. โห ตรงนั้นคือคิวยาวมากเลยค่ะ ก็ว่าเขายืนรอคิวอะไรกัน Jazz Club อ๋อ